Action
Action นี่นะครับ ได้ที่แล้ว เกรียมอย่างเงี้ยครับ จีบมาแล้ว ต่อไปก็ เราก็จะเอามาขูดนะครับ
ไม่ทราบว่าคุณโจ้ไปได้วิชานี้มาจากไหนครับ
ไปกิน ไปกินยาดองแล้วไปดูเขาทำมาครับ
อ๋อ คุณโจ้ชอบกินยาดองเหรอครับ
มันเป็นยาครับ
อ๋อ กินเป็นยาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ทุกวันนี้คุณโจ้กินเหล้าเป็นยาใช่ไหมครับไม่ได้กินเอาเมานะครับ
ใช่ครับ ไม่ได้กินเอาเมาครับ แต่พอดีกินเยอะไปหน่อยครับ
อ๋อ
ก็เลยเมา
<laughs> เออเผอิญเรารักสุขภาพกินยาเยอะๆนะครับ
เออ
โอเค นี่คือวิธีการทำนะครับ แล้วก็ ขูดขนขูด
ที่มันไหม้ออกนะครับ
หนังด้านๆไม่ไหม้ออกนะครับ นี่ครับ เริ่มสวยแล้วครับ นี่ นี่เป็นการป้องกันมะเร็งอย่างหนึ่งนะครับ ดูหน้าคนทำครับจริงจังมาก
เราต้องใส่ใจเข้าไปครับ
นี่ครับ
ต่อไปนะครับ อันนี้คือด้ามมีดนะครับ
ครับ ปกติเราใช้อะไรครับ สากนะครับ
สากครับ
เราใช้สากก็ได้ครับ ทุบเข้าไป แต่ว่าเอิญเรา มาแบบไม่ได้เตรียมตัวนะครับ ทริปนี้ ก็เลยตามมีตามเกิด นี่ครับ
มันจะเริ่มนุ่มนะครับ
ครับ ทุบจนนุ่มนะครับ ขอย้ำมาทุบจนนุ่ม
ถ้าไม่นุ่มก็ห้ามหยุดนะครับ
<laughs> ถ้าไม่นุ่มคุณจะเคี้ยวกับเขาไม่รู้เรื่องนะครับ อันนี้เป็น
เริ่ม เริ่มเมื่อยครับ
อันนี้เป็นหนังควายแบบ
ต้มมาแล้วครับ
ต้มมาแล้วนะครับคือ
นะครับดูนะครับมัน มันจะเริ่มนุ่มนะครับ
เป็นหนังควายที่บวมน้ำมาแล้วนะครับ พูดง่ายๆ ปกติ original จริงๆเป็นไงครับคุณโจ้ครับ
ต้องแห้งและแข็งครับ
ครับ มันจะแห้งแผ่นบางๆแข็งๆนะครับ ถ้าเป็นแผ่นแบบนั้นนี่ทุบประมาณสองชั่วโมงนะครับ แล้วนั่งกินนั่งกินได้ทั้งคืนครับ ใช่ไหมครับคุณโจ้ โอ้โห
แบบนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าเสกเข้าท้องครับ บอกเลยว่าขอเหล้าขาวตามมาด้วยแล้วกัน ถ้าใครจะเสกนะครับ
เออ ทำไมครับ
มันจะได้เข้ากันดี
อ๋อกินเป็นยานะครับ กินเป็นยา ขอย้ำว่ากินเป็นยา
ถ้ากินให้เมาไม่ดีครับเวลา
ต้องกินให้เป็นไงครับ
เป็นยา แต่ถ้ากินยาเยอะก็เมาครับ
หลักการเดียวกับยาแก้ไอใช่ไหมครับคุณโจครับ โอ้โหเอาจริงเอาใจมาได้ที่แล้วนะครับ
เอ๊ะ
ต่อไป
ดูครับ
ดูครับดูครับ นี่พอทุบแล้วครับ มันจะเริ่มฉีกได้อย่างนี้นะครับ ออกมาเหมือนมัชเมลโล่นะครับ แต่เป็นมัชเมลโล่พื้นบ้านนะครับ
ดูหนังควายครับ โอเคครับ
อืมเขาย่างมัชเมลโล่กันนะครับ ฝรั่งเรามีหนังควายจีครับ โอ้โหเคี้ยวอย่างอร่อย รสชาติเป็นไงครับ รสชาติเป็นไงครับ
อืม คล้ายๆกับหนังควายเลยครับ
<laughs> ไม่คล้ายครับ มันคือหนังควายครับ
อ๋อครับ
ครับ
นะครับหนังควายครับรสชาติ
อ่าแล้วรสชาติเป็นไงครับ
เค็มเค็มมันมัน
เค็มๆ อ๋อ
สำหรับสาวๆครับที่อยากผิวพรรณเต่งตึงครับ เอามาทุบทานได้ครับทีละสิบห้าบาท เพราะว่าคอลลาเจนเยอะมาก
อ๋อ อันนี้กินกินเพื่อความงาม
ครับกินเพื่อความงามนี่เป็นยาครับยาครับยา
กินเป็นยาอีกแล้วนะครับอ๋อ <laughs> ครับผมสำหรับทริปนี้เมนูเด็ดเราก็ออกไปแล้วนะครับ
ครับ
กุ๊กของเราก็เอาหนังควายจีไปแจกจ่ายแล้วครับ เพื่อนบอกกูไม่กินครับ
กินไม่กินเพื่อตัวเอง
<laughs> โอเคครับสำหรับทริปนี้เราก็หมดเมนูนำเสนอเพียงเท่านี้เจอกันทริปหน้าครับ สวัสดีครับ
ผมน้อย